กินเองเลยลูก
ใช่
เออ
ใหญ่
หืมโอ้โหอันใหญ่เบ้อเร่อเลยหนูกินเองเลยเหรอ
อ่ะน้อง ไหมน้องเบาๆนะลูกอ่ะป้อนอ่ะ
อีชะชะอัน A little one. Little bit.
พี่ทีไปป้อนน้องหน่อยอ่ะป้อนน้องก็ทำเลย
อันใหญ่เกิน
มันได้อัญญาหมดแล้วป้อนเข้าปากน้องพี่เขาเอ้ยเข้าปาก
Little bit.
อ่ะป้อนอ่ะ
อีชะเลือกเอา
อยากเอาไปป้อน
เล่นอยู่กับใครแล้วหืม
เล่นกับพี่น้องพี
พี่เล่นกับพี่น้องพี่เหรอ
มะม่วงน้องก่อน
เฮ้ยป้อนมันด้วยนะเฮ้ยต้อง
ตกใจเลยค่ะหนูเล่น
ป้อนมันด้วยน้องอีก Come on.